เคลียร์หนี้ให้หมดจดตามสเต็ปด้วยทฤษฎีลูกบอลหิมะ Snowball Method ชีวิตที่โชคดีคือชีวิตที่ไม่มีหนี้ แต่ถ้าในเมื่อมีหนี้แล้วจะมีวิธีจัดการอย่างไรให้อยู่หมัดกันละ เรื่องปัญหาหนี้สินเป็นเรื่องที่ชวนปวดหัวให้กับใครต่อใครหลายคน ยิ่งเท่าหากใครที่มีภาระหนี้สินหลายก้อน และต้องเคลียร์ในระยะเวลาที่พร้อมๆกันคงหัวหมุนและกดดันอยู่ไม่น้อยดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ หรือถูกฟ้องร้องจนขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล เราจึงต้องมองหาวิธีการเคลียร์หนี้ที่สามารถช่วยให้เราจัดการหนี้สินได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน Snowball Method คือการจัดการหนี้สินในรูปแบบก้อนหิมะที่ไหลจากเนินลงไปแล้วขยายให้ก้อนค่อยๆใหญ่ขึ้นการจัดการหนี้สินก็เช่นเดียวกันค่อยๆเริ่มจากเคลียร์หนี้สินก้อนเล็กๆจนไปถึงหนี้สินก้อนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งการเคลียร์หนี้สินของทฤษฎีลูกบอลหิมะ มีวิธีดังนี้ จัดการหนี้จากก้อนเล็กไปก้อนใหญ่ที่สุด เรียงลำดับหนี้ตั้งแต่หนี้ก้อนเล็กไปหนี้ก้อนใหญ่จะเป็นวิธีการบอกลาหนี้เสียได้เป็นอย่างดี เพราะจะทำให้เราโฟกัสไปที่หนี้ก้อนใดก้อนหนึ่งก่อน และสะสางชำระหนี้ให้หมดโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะจัดการหนี้ในก้อนอื่นๆต่อไปได้อย่างไม่สะดุด เลือกจ่ายขั้นต่ำกับหนี้ก้อนอื่น ยกเว้นหนี้ก้อนเล็กสุด แม้ว่าการจ่ายขั้นต่ำอาจสุ่มเสี่ยงทำให้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นในภายหลัง แต่ถ้าหากค้างชำระเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้เครดิตทางการเงินเราเสียได้ในอนาคต และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกจ่ายขั้นต่ำกับหนี้ก้อนอื่นๆที่มีลำดับที่2ลงมาเพื่อไม่ให้เกิดการค้างชำระและเป็นการทยอยใช้หนี้ไปด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดคือไม่จ่ายขั้นต่ำกับหนี้ก้อนที่เล็กที่สุด หรือหนี้ที่ต้องจัดการเป็นลำดับแรกเด็ดขาด ทบเงินหนี้ก้อนเล็กไปกับหนี้ก้อนใหญ่ เมื่อเราจัดลำดับหนี้ก้อนเล็กไปก้อนมากที่สุด และทำการจ่ายขั้นต่ำในหนี้ทุกๆก้อนเมื่อปิดหนี้ก้อนเล็กที่สุดได้สำเร็จ หนี้ก้อนถัดไปที่เราชำระขั้นต่ำเป็นประจำ ให้เรานำเงินที่จ่ายขั้นต่ำกับหนี้ก้อนแรกให้กับหนี้ก้อนเล็ก ทบไปกับหนี้ก้อนถัดไปที่เราต้องจ่าย และเมื่อปิดหนี้ก้อนที่2ได้เราก็จะทำการทบเงินแบบนี้ไปกับก้อนถัดๆไปทำให้เราสามารถปิดหนี้ได้สำเร็จ ให้รางวัลเมื่อชำระหนี้แต่ละก้อนจบ การให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับตนเองจะช่วยสร้างกำลังใจให้เราสามารถปิดหนี้ก้อนต่อต่อไปได้ก่อนที่จะต้องทำการปิดหนี้ก้อนใหญ่ก้อนต่อต่อไปเพื่อให้เราปิดหนี้ได้สำเร็จอย่างเร็วที่สุด วิธีการปลดล็อกหนี้แบบสโนว์บอลเป็นอีกเพียงหนึ่งตัวช่วยในการจัดการหนี้สินในช่วงวิกฤตนี้ แต่สิ่งสำคัญกว่าการบอกลาหนี้คือการที่เราไม่ก่อหนี้ขึ้นอีกครั้ง เริ่มหันมาวางแผนจัดสรรรายรับรายจ่ายอย่างรัดกุมให้ชีวิตของเรามีความสุขกันดีกว่าค่ะ